ทีมงานมาใส่เบ็ด
ค่ำแล้ว
มาค่ำมามืดโพด ไปใส่ทางอื่นมาหรอบ่
ใส่มาแต่พูน
เอาปากทางเลยตรงนี้ เอาน้ำแข็งเอาน้ำ
ครีเอเตอร์
ก็ถึงหน่อย
มุกดิน มาใส่เบ็ด ค่ำๆ มืด
ๆ ใส่เบิดบ่ผู้นี่
เออ แต่ว่า 6 โมงแลงเองเนี่ยพี่น้อง มันหากมืด ค่ำ ประมาณ 6 โมงแลง อยู่ตรงนี้ นี่แหละวิถีชาวบ้าน บ้านนอกบ้านนาเฮา หาอยู่หากิน หากินอยู่ข้างๆ เฮือนนี่ล่ะ บ่ต้องไปหาไกล
โอ้ เห็ดปวกออกเพ้อเวอร์อยู่
เว้าอีหลี จักดอก
ฟังครับ เป็นที่ดอก
เพิ่นอะไรลักอันแต่อันบ้านเพิ่นนี่แหละ มีดอกเดียวบ่ เดี๋ยวมื้ออื่นไอ้เกียรติมันมาส่อง
ไปต่อ
ว่าแต่สิบ่ค่ำเร็วไป
เออ มื้อนี้คือมืดเร็วแท้วะ
แม่น
มัน 6 โมงเลยนี่ ฮู้ว่าป้าบ่มีคลิปไง ก็เลยมาถ่ายมาพอดีเลย
เออ
ถ้าได้ลงคลิป เอาเสียฟังไหน
ต้องน้ำไหลเป็นจังได
เออ น้ำใสๆ ค่ำมาแลงมาพี่น้อง มุมนี่บ่ หรือจังได๋ เสียบ หรือว่าไปมุมพุ้น มันคือสิแปน
แปนก็ใส่ถือ
บ่
พอป้ายังขึ้นแรง
นี่ล่ะพี่น้อง
มื้อนั้นใส่อยู่นี่ เสียบอยู่นี่ ผู้ เดี๋ยวลงไปนำเอาอยู่พุ้น
อ๋อ เอาเบ็ดไปนำ
มันเอาเบ็ดไปปลาดุก
ขอบคุณที่รับชมจ้า